โอ้ย
มากี่คน อ่านตามนี้ครับ
อะไรวะเนี่ย
อ่านไม่ออกอีก
อะไรเหรอเบอร์กันอะ
เบอร์กันนะ
อยู่ อยู่ในเนี้ย
อ่ะ กี่คน
อันนี้ไหม อันนี้ไหม ฮัลโหล มาจากไหนอะคะ
หกนะ คนที่ห้าคนที่หก
นี่เอาตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ
ในส่วนของการเช่าเต็นท์นะคะ เราแนะนำให้เช่าเต็นท์ของสวัสดิการนะคะ หลังนี้ที่เราเช่านะคะ จะราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท รวมค่าลูกหาบ รวมค่ากางเต็นท์นะคะ จะได้เต็นท์หนึ่งหลัง นอนได้สองคน หมอนสองใบ แผ่นปูรองนอนสองนะคะ ผ้าห่มสอง แล้วก็ผ้าปูพื้นสองนะคะ แต่ถ้าเราเช่าเต็นท์ของอุทยาน เราจะเสียค่าลูกหาบแบกขึ้นมาอีกเบ็ดเสร็จมันจะอยู่ที่ประมาณพันห้าค่ะ
ตอนนี้หมอกหายไปแล้ว เริ่มเห็นบรรยากาศแล้วฮะ นี่คือเต็นท์ของเรา เดี๋ยวเราจะทำ อาหารเลย ถึงแล้ว กางเต็นท์เสร็จแล้ว แต่ว่า ลูกหาบยังไม่มา แล้วเสื้อผ้าเสื้อกันหนาวอยู่ในนั้นหมดเลย
เดินเป็นน้ำตกเลยเนาะ
สั่นมากตอนนี้สบาย ผีเข้า
ไม่น่าไหว
สุดยอด ใหม่มากเลยค่ะบอกใหม่มาก ไข่ยังอยู่ดีจะเอาไข่แตกหนึ่งใบค่ะ อร่อยเลิศ ฮัลโหล ฉันว่าตัวเอง โอเคกินกันค่ะทุกคน ลุยเลยนะ ตักยังไงก็ อืมสวย อืมไก่นี่เอามาเข้าด้วยนะคะไก่ เดี๋ยวจะพาดูห้องน้ำที่ภูสอยดาวนะคะ ห้องน้ำที่นี่นะคะ จะบอกว่าเราจะต้องมีการเช่าถังแล้วก็ขันน้ำนะคะ เพื่อที่จะ รองน้ำจากด้านนอก เข้ามาใช้ ในห้องน้ำ เพราะว่า ในห้องน้ำจะมีแค่โถฉี่ แต่จะไม่มีน้ำให้ ห้องอาบน้ำก็เหมือนกันนะคะ มีแค่ห้องกับที่แขวน ต้องตักน้ำเข้ามาอาบเอง คนตอนนี้หกโมงเช้าแล้วตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นไม่ทัน อือหือ หลับเป็นตาย แล้วเมื่อคืนคือแบบลมแรงมาก ก็เลยไม่กล้าออกจากเต็นท์ ทุกคน แล้วว่าเสน่ห์ของการเดินป่าเนี่ยนะ นอกจากความลำบากความท้าทายความเหนื่อยแล้ว แม่งคือแบบ สิ่งที่มาเห็นหลังจากความเหนื่อย มันโคตรคุ้มเลยนะเว้ย ถามว่าที่อื่นที่ไม่ต้องลำบากมีสวยไหม มันก็สวย แต่ถ้าลำบากมาแล้วเจอสวยแบบเนี้ยมันก็คุ้มอะ เริ่มติดใจการเดินป่าแล้วนะ หนาว เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำตก ชื่อน้ำตกอะไรนะ เนี่ยได้ยินเสียง ไปตามตามเสียง เติมพลังด้วยขนมปัง เดี๋ยวค่อยกลับมาทำอะไรกินก่อนลง กินข้าวเสร็จก็น่าจะแบบเก็บของแล้วลงเลย เพื่อที่จะได้ถึงไวๆเรามาถูกทางละ น้ำตกสายทิพย์ ไปทางนี้เหรอ ขึ้นเหรอ นี่บรรยากาศข้างบน ได้ยินเสียงน้ำตกไหมคะทุกคน ได้ยินเสียงละ
จะได้กินแอปเปิ้ลแล้ว
ระวังลื่น
จะได้กินแอปเปิ้ลแล้ว โอ้โห
โปรดระวังทางชันมาก ชันมากจริงๆ
น่าจะเขียนไว้ข้างบนนะ
ชันมากจริงๆทุกคนดูดิดูยังไม่ถึงเลย นั่นไงน้ำตก ค่อยๆลง เพราะว่ามีเชือกอยู่ จับเชือกได้ ถึงแล้วค่ะ เย้ สวยมาก เราลงอันไหน มันจะลื่นเอานะ ลงตรงนี้แล้วกัน น่าเอาแปรงฟันมาแปรงตรงนี้ไง
ไม่มีคนนอนด้วยนอนคนเดียวเลย
เช้านี้นะคะ นี่ เราเริ่มจะแบบขยับกันมารวมกันเลย เริ่มเอาของกินมาจอยกันแล้วค่ะ
โอ้ยไม่อาบน้ำเดี๋ยวผมไปอาบน้ำอุทยานทีเดียวเลย
ไม่ออก
เดี๋ยวลงไปอาบข้างล่างทีเดียวเลยไม่งั้นเปียกอีกแน่
ลงทุนเนี่ยแหละ
เห็ดหูหนู
หูหนู
เห็นหนูเป็นสีดำไม่ใช่เหรอ
ก็มีหูหนูขาวกับหูหนูดำไง
อ๋อเหรอ
น้องไม่รู้จัก
รู้จักแต่สีดำ
ไปแล้วนะคะพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย มาใหม่
มาใหม่ ปีหน้า
เฮ้ยบ๊ายบายภูสอยดาว ให้ดูบรรยากาศรอบๆและผู้คนที่นี่ เราจะเดินลงกันแล้วนะคะเวลา เก้านาฬิกาแล้วจะไปถึงอุทยานกี่โมง เดี๋ยวมาดูกันค่ะบ๊ายบายภูสอยดาว หนาวมาก ดูวิว สวยมาก โอ้ ลมแรงมาก ดูวิวด้านล่างดิ โอ้ โอ้ สวย ลมแรงมาก เรารีบเดินก่อนฝนจะตก โอ้ โคตรชันเลยว่ะ อันนี้คือวิวที่เมื่อวานเราไม่ได้เห็น วันนี้เราได้เห็นแล้ว ทุกคนตรงนี้สวยมาก จะให้ดู นี่ โอ้ย แม่งโคตรคุ้ม อันนี้คือมุมที่เห็นวิวได้ กว้างที่สุดแล้วอะ เราเดินลงต่อเลยครับ ไม่พัก แวะกินน้ำแป๊บเดียว ไปพักตรง ปราบเซียน
ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงวันที่จะต้องจากภูสอยดาวนะคะ จะบอกว่าวันแรกคืองอแงและรู้สึกว่ามันโหดร้ายมากๆเลย แต่พอวันที่กลับก็รู้สึกว่ายังไม่อยากกลับ แล้วก็คิดถึงภูสอยดาวมาก เพราะว่ามันสวยมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็เรื่องราวระหว่างทางนั้นก็ค่อนข้างสวยงามนะคะ รวมถึงผู้คนที่ เดินสวนกันไปมา ในวันแรกที่เราเป็นคนสวนขึ้นไป เราอิจฉาคนที่สวนลงมา แต่วันนี้เราเป็นคนที่สวนลงมา เราได้แต่ให้กำลังใจคนที่กำลังขึ้นไปข้างบนบอกว่าสู้ๆอีกนิดเดียว แต่ความจริงคือมันอีกไกลมากๆ ซึ่งมันเป็นวลีเด็ดเลยนะคะ สำหรับสายเดินป่าที่เอาไว้ทักทายกันระหว่างทางนะคะ ก็ทริปนี้นะคะ ก็เดินทางมาถึงจุดจบแล้วนะคะ เป็นทริปที่ประทับใจมากๆ แล้วก็อยากกลับไปภูสอยดาวอีกนะคะ
คนในที่สุด เราก็กลับลงมาถึงแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ ให้ดูน้ำตก